ละครจะออนในปีนี้หรือเปล่า น่าจะใช่ครับ ปีนี้ครับ เอช บี ดี มีความสุขมากๆ สุขภาพร่างกายแข็งแรง ขอให้เป็นปีที่ยี่สิบห้าที่มั่นคงนะครับ ขอบคุณครับ อย่าหาทำห้าห้าชอบการบู๊ของแต่ละคร ขนตาหรือขี้ตาคะ ขนตาหรือขี้ตา อุ๊ยแก เขาถ่ายทอดสดอยู่
<laughs> เรียกแล้วถ่ายทอดสด live live live
อืม ลิปลอยแล้ว ลิปลอยเหรอ ไม่ใช่ลิปลอย <laughs> ฟิลเตอร์ลอย ฝนตกไหมคะ ไม่ตกครับ หล่อมากๆเลยวันนี้ทั้งสามหนุ่มเคยเจอพร้อมกันแล้วนะ ทั้งสามหนุ่มเจอเข้มบ่อยสุดนี่ ชอบบู๊ของแต่ละคนนะ เข้มไปไหน แก๊งเลิกลัก อยู่ครบสามคนกินหมูกระทะเลย อืม
มาแล้วครับ ในวันที่ฝนพรำ
มาเอามาอีกแล้ว ไลฟ์มาตั้งนานเนี่ย จะมาเสียงดังอีกแล้ว
อยากกินหมูกระทะ
วันนี้หล่อทั้งสามคนเลย
อยากกินหมูกระทะ
หมวดเทพเคยมาอุบลไหมครับ ไปครับ เดี๋ยวผมจะไปอุบลไปถ่ายซีรีส์ฮะ
อยากกินหมูกระทะกับเธอ อยากกินหมูกระทะ
วันนี้ดูไอจีทุกคนหล่อมากขอบคุณครับ
ก็ถึง
เมื่อวานเข้มให้เพื่อนบ้านแล้วนะรู้ยัง
ติดตรงโควิด ไปไหนไม่ได้เลย
Happy Birthday ครับ ขอให้มีงานปังๆ และร่ำรวยๆนะครับ
ในวันที่ฝนพรำเธอคิดถึงฉันบ้างไหมในวันที่เธอไม่รู้ว่าเธอนั้นเป็นอย่างไร คนไกลนั้นอาจจะหนาวแต่คนที่หาวนั้นคือคนง่วงนอน
ขอให้ละครปังๆนะครับ ออกสาวเลย เข้มใช่ไหม อุ้ย สวัสดีครับ แม่พี่เข้มและแม่พี่เบนครับ คุณสาวิตรี
โอ้
พี่ต่องสวัสดีครับ จินนะเนอะ
ตองพี่ตองสวัสดีครับ
คืนที่ฟ้าขนองสวัสดีครับพี่ต่องครับเมฆตะโกนร้องครวญคราง
ตกลงเชียร์แมนยูไหมครับ
เชียร์เชียร์ที่เชียร์
เอาเลสเตอร์ไหมอ่ะ
ไม่เป็นไรเรา กีฬามันต้องมีแพ้มีชนะ
เออ
มันถึงจะเป็นกีฬา
ถูกต้อง
ถ้าจะชนะไปซะหมดชนะเยอะๆเหมือนลิเวอร์พูลมันไม่ใช่ละ
ไม่ใช่กีฬาแล้ว
ไม่ใช่ละ
เป็นอะไรอ่ะ
ตัว เห็นแก่ตัว
เห็นเห็นแก่ไม่รู้จักแบ่งปันชัยชนะให้ผู้อื่น
เห็นแก่ตัว
นะครับ แฟนลิเวอร์พูลฟังไหมนะครับ เห็นแก่ตัว
มีความสุขอยู่คนเดียวเลย
อืม มาแล้วหนูหูบอกเข้มด้วยจิ้นนะ
ขนาดทีมระดับโลกเขายังแพ้ได้เลย
ใครละ อ่า
เชลซีอย่างเงี้ย
อืม
ยังแพ้แมนซีได้
ใช่
หอมแก้มโชว์หน่อยหอมไปแล้วเมื่อกี้
ลิเวอร์เป็นใคร
ใครหล่อสุดอ่ะ
คือเห็นแก่ตัว
เห็นแก่ตัว
คือพวกเห็นแก่ตัว
เอามาสักเพลงดิ
เราก็ต้องแบบมีแบบ
อ๋อ
มีแพ้มีชนะมีอะไรอย่างนี้
โอเค
บ้าง
เราดูพี่เข้มหน่อย
ไม่ใช่ว่าจะเอาแต่แบบ ให้ใครทักมาใครทักมา ใครทักมาหา
ไม่มี
ไหนอ่ะ
เมื่อกี้
ใคร ใครทักมาณวันรอดูคนกระสาชนภาษาแล้วขอบคุณครับ เพิ่งดูหมวดเผ่าเทพไปวันนี้อ๋อมันมีด้วยเหรอถ่ายทอดอ๋อเขารีรันเหรอ
นี่ลุง
เฮ้ยแล้วเขาบอกว่าแต่เขาบอกว่าแต่แมนยูแพ้บ่อยไปอ่ะ
อ๋อของพี่เหรอ เอ้า อะ เอ้ามันกินด้วยกันได้เหรอ
กินด้วยกันไม่ได้ ไม่เป็นไรเดี๋ยวไป
ไม่ติด
เป่าใหม่ เขาบอกว่าแมนยูแพ้บ่อยไปอ่ะ
พี่พี่คาโป้คาโป้คาโป้
คืออะไรครับ
คาโป้ที่หนีบอะที่หนีบอยู่ตรงอยู่ตรงโต๊ะตรงโต๊ะ
อยากเห็นพี่ยูไลฟ์กับพี่โด
โต๊ะโต๊ะกับข้าว
จะไปไลฟ์กับพี่โดได้ไง เพื่อนไลฟ์กับพี่โด
อยู่ที่ความสามารถครับ
อ่อนแอก็แพ้ไป
เห็นแก่ตัวครับเห็นแก่ตัว
แดงเดือดเจอกันครับสามหนุ่ม
ไม่อยากเจอแล้วเก่งเกินไป
ครับปู่
ครับครับ ครับ
เข้มเข้มเมาเหรอหน้าแดงจัง
แอปพลิเคชันดูดิแดงทั้งปากทั้งหน้า
ขอโทษครับพอดีเป็นฟิลเตอร์ประจำของผมอาจจะทำให้ผู้อื่นที่เข้ามาร่วมหน้าแดงได้ คุณแม่พี่เข้มอยู่บ้านไหมอยู่ครับแม่พี่เข้มกำลังทำกับข้าวให้ลูกๆกินนะครับ ทั้งเดือนงานหินทั้งนั้นเลย save โอเล่ save โอเล่ไหม
โอ้ออกไปเถอะครับ <laughs> อย่าอยู่เลยครับ
อืม
ผลงานไม่ดีเลย
อืม
อ่า
เปลี่ยนเรื่องคุยกันดีกว่าไม่ต้องคุยแมนยูนะครับ วันนี้สามหนุ่มรวมตัวกันน่ารัก
โกลิโกลิแมนยูไน
พอ พอแล้ว
เต็ด นี่พี่
กล้องสดหน่อยกล้องสดหน่อยก็ ก็ก็พังเชียว
ล้มแบบอะไรวะเพลงอะไรวะ
อืม
ผ่านไปอีกวันกับชีวิตคนอย่างฉัน
มาแล้วเหรอ ผมขออนุญาตไปทำงานก่อนแป๊บนึงนะครับสวัสดีครับ